กล้วยทอดอวันค่ะ
แต่ว่าใส่กลอยใส่
คือกล้วยทอด แล้วก็อวันนี่คือชื่อ ชื่อจริงๆคืออรวรรณ แต่ทีนี้เวลาเขาเรียกสั้นๆก็จะเป็นอวันทานเท่านั้น
อืม
โรงทานกล้วยทอดอวันและคณะค่ะ ทุกที่ที่มีโรงทานเราไปได้เราไปหมด เราจะใช้กล้วยใหญ่ๆ จากสวนที่เราเคยติดต่อไว้ เราจะมีกลอยใส่ให้ ถั่วงาเราจะใส่เยอะค่ะ มะพร้าวเยอะค่ะเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งแป้งที่ใช้ เราจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบทั้งหมด ติดต่อได้ค่ะ ถ้าไปได้ไป ใครที่อยากได้สูตร เรายินดีนะคะ เรายินดีบอกให้แล้วคุณก็เอาไปต่อยอดเอาเอง ติดต่อได้อ่าศูนย์เก้าสาม สองสี่ห้าเจ็ด เก้าสามเก้าค่ะ